สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผมสำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่ แปด นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ เก้า นะครับผมวิ่งรูด หนึ่ง กับ เจ็ด แนวทางเข้าเฉพาะตัวเด่นนะครับผมเด่น เก้า ออกตัวเก่าตัวเดิมนะครับผม สามเก้าเก้าสาม แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผมสำหรับชุด สอง ตัวนะครับผมเข้าโต๊ดนะครับผม หกเก้าสี่ ออก เก้าสี่หก นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมสำหรับเลขเด่นในตารางมี สี่ หนึ่ง หก ห้า สาม สอง มันจะอยู่ที่ สี่ วิ่งรูด สาม หก สำหรับ สี่ มี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด และก็ สี่ แปดสำหรับ สาม นะครับผมมี สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด และก็ สาม แปด สำหรับ หก มี หก สอง หก สาม หก ห้า หก เจ็ด และก็ หก แปด สำหรับเบิ้ลตามตัวนะครับผมเบิ้ล สี่ สี่ สาม สาม และก็ หก หก สำหรับ สาม ตัวนะครับผมมี ห้า หนึ่ง สอง ชุดวินในตารางนะครับผม หก สาม แปด แปด สี่ เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง แปดหกห้า หนึ่งหกแปด และก็สี่หกสาม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า นะครับผม สามมี สามสี่ สามห้า สามเจ็ด หกมี หกสาม หกห้า หกเจ็ด สายเบิ้ล สี่สี่ สามสาม สามตัวนะครับผม ห้าหนึ่งสอง แปดสี่เจ็ด ห้าหนึ่งสี่ หนึ่งหกแปด แล้วก็ สี่หกสาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ